Hi ค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับเหมยว่าในรายการ FANVERSE นะคะบอกเลยว่าวันนี้ทุกคนเนี่ยต้องเตรียมแว่นกันแดดไว้ให้พร้อมนะคะ เพื่อรับกับออร่าความสวยเจิดจรัสของพี่สาวคนนี้นะคะ ที่แรงถึงขั้นอาจเป็นอันตรายต่อสายตาแล้วก็หัวใจของเราได้ค่ะ ในงาน 2025 HAN SO HEE First Fan Meeting World Tour in BANGKOK นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปเมาท์มอยกับชาวโซซาโมกันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละคนเนี่ยมาเจอกับพี่สาวแห่งชาติคนนี้แล้วอาการจะเป็นยังไงกันบ้าง ตามว่านมาเลยค่ะ พอรู้ว่าพี่โซฮีเขาประเดิม World Tour ที่ไทยที่แรกเลยรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจค่ะที่พี่โซฮีแบบยังมาประเทศไทย
ดีใจมากค่ะที่มา
ตื่นเต้นค่ะ
ดีใจเหมือนกันค่ะที่เขาเลือกมาที่ประเทศของเรา
ตื่นเต้นมากๆ
อยากเจอมากๆแล้วตอนนี้
รอคอยมานานมาก
โอ้ตื่นเต้นมากเลยค่ะตั้งแต่วันที่แบบรู้ว่าแบบจะมา fan meet ค่ะ
อ๋อรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ จะได้เจอพี่โซฮีตัวเป็นๆแล้ว
ตื่นเต้นมาก พี่เขาสวยมากจริงๆ ดีใจมากที่ได้มาเจอค่ะ
ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เลยค่ะ แบบภาวนามานานมาก
ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ดูครับ
ก็ดีใจครับ รีบจองรีบจอง
ถ้าไปที่อื่นก่อนเราก็จะเห็น spoil ใช่ไหม แต่พอมาที่ไทยอ่ะ ก็ไม่ต้องเห็นใครมา spoil ก่อนเลย ที่แรกเลย
ใกล้จะได้เจอแล้วอาการเป็นยังไงบ้าง
หัวใจจะหลุดออกมาแล้ว
ใจมันจะระเบิดแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วมันเต้นมาปุ๊บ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 แล้ว
น้ำข้าวไม่ต้องกินแล้วครับตอนนี้
จำได้ไหมว่าเราเจอพี่เขาครั้งแรกที่ซีรีส์เรื่องไหน
แบบตกหลุมรักพี่จริงๆ ก็ Nevertheless ค่ะ
My name ค่ะ
The World of Couple Marriage
แล้วอะไรที่ทำให้เราตกหลุมรักพี่โซฮีซ้ำแล้วซ้ำเล่าคะ
ความสามารถในการแสดงค่ะ มีสไตล์เป็นของตัวเอง
ความเป็นพี่เขาค่ะ คือน่ารักมาก
ความใส่ใจแฟนคลับทุกคน
รู้สึกเขามีความแบบ girl crush
ความโซฮีค่ะ ทุกอย่างโดยรวมหมดเลย
ความสวยแล้วก็ความเท่ของพี่เขาค่ะ รอยสักกระชากใจ
ต้องเป็นตอนที่เขาเมาอ่ะ
ใช่เลย
ใช่ คนนี้เท่านั้น
แล้วถ้าแต่ละคนอ่ะได้มีโอกาสไปเล่นซีรีส์เรื่องเดียวกับพี่โซฮีอยากจะรับบทเป็นอะไรคะ
แฟนหนุ่ม
เท่านั้นเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บทไหนก็ได้ที่ได้แบบอยู่ในทุกฉากแบบคนใช้ก็ได้
น้องสาวที่พี่โซฮีรักมาก
และถ้าเราตื่นมาแล้วเราพบว่าเราเป็นแมวของพี่โซฮีเราจะ นึกว่าจะตะปบ
ออนพี่โซฮี
ไม่ยอมลุกไปไหนอะค่ะ
อ้อนเหมือนกันค่ะ ก็อยากได้ความรักจากพี่
ถ้าพี่โซฮีเขามาไทย แล้วเขาหลงเข้าไปในงานวัด คิดว่าอยากพาเขาไปเล่นอะไรก่อนเป็นอย่างแรก
ปาโป่งแล้วกันค่ะ อยากเห็นฝีมือของพี่โซฮี
ยิงปืนค่ะ skill พี่โซฮีสุดๆอยู่แล้ว
ถ้าอีกอันหนึ่งก็อาจจะไปชิงช้า
สาวน้อยตกน้ำค่ะ รู้สึกว่าเป็น signature ของไทยแล้วก็ดูแบบมีอะไรมีสีสันอะไรเงี้ย
แกน่าจะเหมาะกับอะไรประเภทแบบรถไฟเหาะอย่างเงี้ยค่ะ โซจูเสร็จปุ๊บ แล้วก็ขึ้นรถไฟเลย
คงจะเป็นบ้านผีสิงละกันระทึกขวัญแล้วก็เจอผีแล้วก็แบบอุ๊ยอันนี้
หาของหนึ่งอย่างในกระเป๋าให้พี่โซฮีนะตอนนี้คืออะไรแล้วเราจะพูดอะไรกับพี่เขาตอนให้
ให้ใจได้ไหมอะ
เอ้ย
สแกน Line ID ค่ะ แล้วก็ส่งหัวใจไปก็พอ
เอาไปเลยค่ะ เอานี่
ไตไหมเอาไต
ไตเอาไตไปเลย ขอสามคำให้กับพี่สาวแห่งชาติคนนี้หน่อยค่ะ
รักที่สุด
รักมากๆ เลิศมากเวอร์
รักนะคะ
โคตรสวยเลย
สวยมาก
คิดถึงนะครับ
รักนะคะ
ตอนนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้หยิบแว่นกันแดดรีบหยิบขึ้นมาใส่เลยค่ะทุกคนเพราะเรากำลังจะได้เจอกับออร่าความสวยเจิดจรัสของพี่โซฮีแล้วนะคะ จนตอนนี้แฟนคลับเขาร้องว่าใจจะไม่ไหวแล้วยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
ฮันโซฮี Three, two, one. เด็กคนนี้อายุ 20 เมื่อไหร่ จะตามรอย พี่นะคะ ลองนอนพื้นตอนเมามา มา ค่ะ
สวยแบบสวรรค์หมดประทานมาให้
พี่สาวควรเป็นมรดกโลก My name แต่ขอเปลี่ยนเป็น My baby ได้ไหมคะ
ซีนไหนก็ปังเพราะพอสอสวยนำทุกอย่าง
จะบทไหนก็ I love you
คนสวยค่ะ คนสวยค่ะ คนสวยจ๋า
จึงสะกดทั้งจักรวาล
บทอะไรไม่รู้แต่บทของหัวใจได้ไปเต็มๆเลยค่ะ
แค่เห็นพี่สาวโซฮียิ้มใจมันก็ไม่อยู่ในร่างแล้วค่ะทุกคนใจมันบางใจมันละลายใจมันเหลวไปหมด สมกับเป็นไอคอนของความสวยตัวจริงเลยค่ะ และงานนี้นะคะก็ต้องขอกดหัวใจรัวๆให้กับผู้จัดที่พาพี่สาวแห่งชาติเนี่ยมาเจอพวกเราชาวโซซาโมกันแบบนี้นะคะทุกคนส่วนงานหน้าเนี่ย FANVERSE จะพาทุกคนไปบุกงานไหนคอนอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทุกช่องทางของ MONO29 เลยค่ะ แต่สำหรับวันนี้นะคะเหมยว่าต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ